อะไรนะ
ผมอยากไปเล่นกับพี่ขยะ
คายะที่อยู่ SMD ใช่ปะ
ใช่พี่
อยากไปเล่นกับพี่
ใช่ครับคือผมมาเล่นกับเขานานแล้วหลายปีแล้วแหละแล้วก็
เอาตรงว่าไอ้ที่อยากเล่นกับพี่ไม่ว่าหรอกคือถ้าเองจะไปหรืออะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ห้ามก็นั่นแหละ แต่ถ้า พี่ไม่อยากให้เองมาอ้างอะว่าอยากเล่นกับเพื่อนอยากเล่นกับพี่อ่ะพี่มองให้เองตัดคำนี้ออกไปเลยดีกว่าว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเองอยากเล่นกับพี่เพื่อนจริงอ่ะเองจะไม่มาเข้าแต่เพียงแต่แรกแหละ อันนี้พี่พูดตรง
พี่จำได้ไหมว่าตอนที่เข้าแรกๆอ่ะที่พวกผมมาเข้าอ่ะมันจะมีคนแรกที่มาก่อนจำได้ว่าพี่ที่มา test อ่ะแต่เขาไปต่างประเทศอ่ะ
ๆอืม
คนนั้นก็คือพี่ขยะ
อืม
แล้วทีเนี้ยพวกผมก็เลยมาเข้าสล็อตรอ
อืม
แล้วรอวันที่เขากลับมา แต่ว่าตอนวันที่เขากลับมามันสล็อตมันเต็ม เขาเลยไปอยู่ที่นู่น
อ่ะแล้วพี่ถามหน่อยแล้วไอ โลฮานกับคอบบ้านนี่คือเองไม่รู้จักกันเหรอ
รู้จักพี่
เออแล้วมันแตกต่างอะไรกันอันนี้จริงไหมล่ะอันนี้พี่พูดหน่อยก็มันก็ไม่แตกต่างครับสุดท้ายนี่ก็เพื่อนก็พี่เราเหมือนกันอะ
เอางี้ผมขอพี่ได้ไหมหนึ่งสล็อต ผมขอไปตีมันเอาอยู่นี่ได้ไหม
ขอหนึ่งฟลาไปตีมันแล้วอยู่คืออะไรยังไง
มันไม่ได้แล้ว
ผมขอพี่ว่างหนึ่งสล็อตแล้วผมจะตี SMD แล้วเอาพี่ผมมาอยู่นี่
มันไม่ได้มาอยากอยู่ตั้งแต่แรกไง
มันไม่ได้หรอกมันไม่ได้
เออ ถ้าคายะมันอยากมาอยู่อ่ะมันก็ต้องมาคุยกับเองแล้วเดแต่มันก็ไม่ได้อยากมาอยู่กับ Double Head จริงๆอ่ะจริงไหมล่ะแต่ถึงเองเอามาสุดท้าย มันก็อยากอยู่ SMD อยู่แล้วอ่ะ
เป็นอะไร
ใช่ปะล่ะ
คือพี่ต้องชวนมาไม่ใช่เราไปหาเขาอะ
ไม่คือเขาอยากมาแต่ว่า
อ่ะ
มันก็เป็นสถานการณ์เดียวกับผมตอนเนี้ย ที่มันต่างแก๊งมันต่างไม่ถูกกันอ่ะ เขาจะออกจากตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยฟิกกูขอละอยู่นิ่งๆได้ไหม
แต่ทำไมเองถึงออกจากที่นี่ไปอยู่กับเขาได้อ่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ยรำคาญว่ะ
ฟิกถ้าแบบ
อันดับแรกเลยผมมองว่า
ไม่อยากดู
สวยสวยเลย
เออสวยเลยเอาล่ำมันเลย
ไปแล้วเออให้มีอุ้มไป
ตอนนี้
เออแล้วมึงจะกระโดดผ่านไปผ่านมาทำไมอันนี้กูถามหน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้จะหลุดแม่นะเมื่อกี้โอ้
ใจเย็นพี่
ตอนนี้ผมมองว่า Diamond Head อ่ะตอนนี้อยู่ในประเทศเนี้ยพี่ผมว่า Diamond Head อ่ะคืออันดับหนึ่งละคือมีทุกอย่างผมว่าทั้ง
ไม่เห็นเลยลูก
ทั้งบ้านทั้งเงินทั้งทุกอย่าง
ไม่เห็นค่ะ ถามมามีลูกปะ
ไม่ผมมองว่าตอนนี้ Diamond Head คือ
ฮะ
คือ
ถามมามีปะลูกปะ
ผมว่ามัน
ถามไปแล้ว
อืม
ถามแล้ว
ยังไง
ไม่มีลูก
ในมุมยังไงอะ
ไม่มีเหรอ
อืม
แบบประมาณผมออกมันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรขนาดนั้นนะพี่เข้าใจไหมแล้วคนต้องการที่จะเข้า Diamond Head มันเยอะ
ด้วยอ่ะ
อืม
เหตุผลที่ผมไอ้ถ้าเกิด
มีอะไรนะ
ผมออกไปแล้วไปอยู่นู่นนะมันอาจจะง่ายกว่าที่เขาออกนู่นแล้วมาอยู่กับนี่อยู่กับเรา
ใช่เหรอ
ตอนแรกผมคิดอย่างนี้ไง
ไหนความโลก
ยืนตรงนี้ด้วย
ไม่รู้ว่าผมใช้ คำพูดไม่ถูกอะ
ตรงนี้
แล้วไปนู่นพี่มั่นใจเหรอว่าเขาจะรับ
ไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่ได้มั่นใจ
ก็ไม่เป็นไรออกไม่เป็นไรหรอก
โอเคไม่มีแล้ว
ไม่แต่ตอนแรกอะ
จะอยู่ไหนก็
ไม่ได้ไม่ได้กะจะ
เรา ออกกันด้วยดีไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้กะจะไปเข้า ตั้งแต่ตอนใส่ชุด SFA DMH อยู่แล้ว ตอนแรกกะแบบ
คุยธุระก่อนลง
ก่อนแล้วค่อยไปเข้า มันจะได้ไม่ได้ดูเป็นการที่แบบว่า พอไปตรงนู้นแล้วเขาไม่รับแล้วต้องกลับมาตรงเนี้ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่า
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจอยู่แต่สุดท้ายนั่นแหละอย่างที่พี่พูดอะมัน เองพี่ไม่ได้ว่าหรอกถ้าเองจะไปเองก็เข้าไปเลย เพราะว่าพี่มองว่ามันเองไปเล่นกับพี่กับพี่ก็ได้ แต่ที่พี่ถามอะคือ เองพี่ถึงไม่อยากให้เองมาอ้างว่าแบบเอออยากเล่นกับเพื่อนครับอะไรเงี้ย
ไม่แต่อันนั้นมันคือเหตุผลหลักจริงๆนะพี่
ไม่เหตุผลหลักแล้วทำไม เองถึงมาเล่นที่นี่ล่ะ แล้วทำไมเองถึงไม่รอเข้าพร้อมคอมพี่เองหรือเองไม่รอไปเล่นกับพี่เองตั้งแต่แรกล่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนที่พวกผมมา test อะพวกผมมาพร้อมกันพี่
เออแล้วทำไมถึงเขาไม่รอเข้าพร้อมเองอ่ะ หรือทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกไปเล่นที่นู่นอ่ะ เพราะตอนพี่ถามอ่ะก่อนที่พี่จะรับอ่ะพี่เคยถามพวกเองแล้วว่าถ้าเองจะออกอ่ะ ถ้าจะมาก็คือ ถ้าเพื่อนไม่ได้เข้าคนหนึ่งอ่ะ เออแล้วเองได้เข้าคนหนึ่งอ่ะ มันจะรอได้ไหมหรือว่าจะเข้าได้ไหมได้ครับ เออก็ผมรู้ครับอะไรเงี้ย แต่การที่รับเพื่อนมา3-4 คนแล้วมาเอาเพื่อนมาอ้างอ่ะ พี่มองว่ามัน ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะ จริงไหมล่ะ พี่เข้าใจอยู่เพราะเองอ่ะมาเล่นกับเพื่อน ถามแต่ที่นู่นมีเพื่อนคนหนึ่งแต่ที่นี่พี่รับเองมา3 คน อ้าวแล้วถ้าเองบอกอ้าวแล้วนี่เองไม่เล่นกับเพื่อนที่นี่เหรอคอปบ้ากับไอโลฮานไม่ใช่เพื่อนเหรอ
ใช่มันก็ใช่พี่
เออนั่นแหละพี่ถึงบอกมันถ้าจะไปอ่ะพี่ไม่ได้ว่าอะไรเราก็นั่นเลย เราก็ไปเล่นกับไอ้ขยะมันก็ได้แค่นั้นเองแล้วพี่ถามหน่อยโลฮานกับไอ้คอบบ้าเรายังไง คือเราจะไปด้วยไหม
ไม่ไปครับพี่ไม่ไป
เออถ้าจะไปก็คือเองต้องบอกตั้งแต่ตอนนี้นะ พี่ไม่เอาอยากเล่นกับเพื่อนหรืออะไรอีกแล้วนะเองมาตรงนี้เองไม่ใช่ฮกซุนแล้วนะเองคือไดมอนเฮดนะไม่มีคำว่าเพื่อนหรืออะไรแล้วนะ
ไม่ไปครับพี่ไม่ไป
แค่นั้นเองเพราะพี่มองว่าสุดท้ายเองมาด้วยกันแล้วเองจะมาแบบกูยึดถือว่ากูยังเป็นแบบฮกซุนหรืออะไรด้วยกันเพราะตอนรับมาพี่บอกอยู่แล้วว่า พี่รับมาสุดท้ายมึงเป็นไดมอนเฮดแล้วอ่ะมันไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นหรืออะไรถึงอยู่ได้มันก็เป็นแค่แบบเพื่อนที่รู้จัก ไม่ใช่อยากจะไปขอเล่นอยากเล่นกับคนนู้นอยากเล่นคนนี้อะไรงั้น มัน ไม่ใช่อะไรหรอก แต่ถ้าไปแบบเนี้ยถือว่าดีไหมมันก็ดีกับพวกพี่แหละพี่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อืม แล้วสุดท้ายพี่จะเอาเองมา ไปเอาสล็อตหนึ่งว่างสล็อตหนึ่งขอสล็อตหนึ่งเอา คายะกลับมาอะไรเงี้ยมันพี่มองถามทำได้ไหมมันทำได้เว้ยแต่ตอนนี้คือมันใจเองมันไปแล้วไงเพราะเองมาบอกพี่เพราะเองตัดสินใจไปแล้วว่าเองจะไปแต่พอพี่ถามเองมาตัดสินใจกลับที่ว่าเออเดี๋ยวเอาคายะกลับมามันไม่ได้อะแต่ถ้าเองปรึกษาพี่เออพี่ ผมควรทำยังไงอ่ะพี่ถ้าพี่คายะจะกลับมาเล่นมาเล่นกับผมอ่ะผมอยากได้เขากลับมาหรืออะไรเงี้ยอันนั้นมันคือคำปรึกษาแต่เนี่ยเองตัดสินใจไปแล้วไง
แต่ถามว่าจะให้ไปตีเอาตัวกลับมาก็ไม่ตีหรอกตัว
แล้วพี่บอกให้นะจริงๆอ่ะพี่พูดเลย พี่อ่ะไม่ได้เอาแล้วนะไอ้พวกที่ออกจากนี่แล้วไป SMD อ่ะเพราะเองก็รู้อยู่ประวัติอ่ะมันมีเยอะ ไม่ว่าใครก็ตาม เออมันมีเยอะพอไปนี่ไปพอไปนู่นอีกทีนึง มันเปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมืออ่ะกับพวกเฉพาะพวกพี่อ่ะพี่เลย ไม่อยากอะไรมากมายอ่ะ อืมนั่นแหละก็อย่างที่พี่บอกแหละแต่ถามว่าเองไปได้ไหมพี่ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วไม่ได้ยื้ออยู่แล้วเพราะสุดท้ายมันเองก็ต้องไปอยู่แล้ว อืมแค่กับเพื่อนเองหรือใครก็ตามอ่ะที่ทางคอบบ้าถ้าตัดสินใจไม่ไปก็คือก็อยู่นี่แค่นั้นเอง แล้วอย่าเอาคำว่าเพื่อนหรืออะไรมาอ้างอีกเลยพี่ถ้าจะไปก็ขอออกดีๆไปดีๆก็ได้ อืมนั่นแหละ พี่ไม่ได้อะไรหรอกเพราะสุดท้ายมันอย่างที่เองบอกอะเองเข้ากันสามคนจริงๆเองไม่ได้ test ถูกต้องปะ เองไม่ได้ test มีคายะ มีใคร test นะคายะคอบบ้าโลฮานถูกต้องไหมที่ test แล้วสามคนนั้นอ่ะที่เราพี่จะเอาเข้าอ่ะคือจริงๆก็ไม่ได้มีเราด้วยโลฮานตั้งแต่แรกเพราะเหมือนกับโลฮานไม่ได้มาขอเข้าตั้งแต่แรกแล้วแต่กลับกลายเป็นเหมือนกับตอนที่ตั้มมันถามพี่อ่ะเออพี่มีสามคนหกคนจะเข้า แต่เป็นคายะเท่าที่มันจะเข้าแต่มันอ่ะติดไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วตอนนั้นมีตอรี่มันก็ไม่ได้เข้าแล้วพี่โดนใบด้วยจริงปะ
ไม่
เออน่ะ
ใช่พี่ใช่
เออนั่นแหละมันก็อย่างที่พี่บอกอะใจมันไม่อยู่ตั้งแต่แรกแล้วอะสุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่มันก็ดีแล้วที่เองมาขอออกไปอะแต่ถ้าเองอยากไปนู่นจะมองพวกพี่เหมือนเดิมหรือจะมองพวกพี่เป็นศัตรูมันก็แล้วแต่เองแล้วอะเพราะเองไปด้วยความที่มันดีอะไม่ได้ไปด้วยทะเลาะกันแค่นั้นเอง เองจะเจอกันทักก็ได้จะเจอกันไม่ทักมันก็เรื่องของเองแค่นั้นเองน้อง แต่พี่ไม่ได้โกรธนะที่เองไปอ่ะเองก็ตัดสินใจถูกแล้วแหละ
สวัสดี
พี่ชายเกส
ครับว่าไงครับ
อยู่ในเมืองได้เหรอครับผมอันนี้
ใช่ครับ
โอ้คิดถึงพี่จังเลยครับ ไม่เจอเลยอ่ะ
เออ
ไปไหนครับเนี่ยไป airdrop รถหรือเปล่าครับ
ใช่ครับน้องเดี๋ยว
ทำไม
พี่
ทำไมตอบแค่นั้นนะเอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวพี่โทรหานะน้องชาย
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยพี่ชาย
พี่คุยธุระกับแก๊งอยู่
อ๋อโอเคได้ครับขอโทษ
ได้ครับนะครับไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่โทรหาครับ
ข้าวพิมพ์งานส่งอยู่เหรอข้าว
อืมนั่นแหละ ก็ตามนั้นแล้วเขาบ้าไง น้องเองจะไปเล่นกับ
อ่ะ
ใครไหม
ไม่ผมก็เหมือนเดิมเลยผมเล่นอยู่ที่นี่ก็คิดว่าแก๊งนี้แก๊งสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดเลิกก็คือเลิกเลยพี่ ส่วนน้องอะน้องมัน คือผมก็รู้จักนะอานาวินคายา
อืม
ผมอ่ะมารู้จักวินเนี่ยทีหลัง เพราะว่าไออานาวินกับคายามันเล่นกันมาก่อนมันคุยกันเยอะ ผมก็ไม่ได้ห้ามมันนะใจอะไม่อยากให้ไปหรอก แต่ด้วยตัวมันแล้วอะผมก็ไม่ได้เป็นแบบ ญาติพี่น้องอะไรมันขนาดนั้นก็คือเป็นพี่น้องที่เล่นเกมเจอในเกมเนี่ยครับ ส่วนมันจะมีแบบความสนุกอะไรของมันก็ respect มันแล้วแต่มัน ก็
อุ้ย
แต่แน่นอนว่า
คืออะไรวะไอ้สัส
แต่แน่นอนว่าพวกผมไม่เป็นเหมือน
เชี่ยโคตรเท่
แบบเหตุการณ์ที่ผ่านมาแน่นอน
ตัด บอลลูน
อืม
ไม่ขายกัน เพราะว่าทุก story ระหว่าง DMH กับเสียไม่ได้เนี่ยเล่นกันเนี่ย หลังจบ story หรือตอมออกไปเนี่ยผมก็อยู่ในดิสกันแบบนั่งคุยกันเป็นไงบ้างว่าแชร์กันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่มีหรอกครับเรื่องขายกันอ่ะไว้ใจได้
พี่รู้แล้วเพราะเองมันวุฒิภาวะมันโตพอแล้ว
ไปก็ไม่น่านี่หรอก
จริงๆอ่ะผมก็บอกว่าคายามันใจมันอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่เสียไม่ได้ แต่ว่าอย่างที่มันบอกแหละ ผมได้ยินประจำเลยว่าใครให้โอกาสมันอ่ะ จังหวะนั้นอ่ะมันก็จะเลือกเล่นข้างนั้น ถ้าใครให้โอกาสแล้วมันก็จะอยู่นั้น อะไรประมาณนั้นพี่
อืม
ส่วนผมกับโลฮานเนี่ยอยู่นี่ไม่ได้ไปไหน
อืมอืมได้ไม่มีปัญหาก็ เองจะเอาไงเองจะไปเลยปะล่ะพี่ให้พี่โตเกียวไปจัดการให้เลย จะได้ไม่ต้องเสียแบบเพราะเหมือนกับน่าจะรอพี่หลายวันแล้วใช่ปะ
ไม่ผมว่าตอนผมคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดสินใจผมแค่อยากปรึกษาแหละแต่ว่าผมแค่ใช้คำพูดไม่ถูกเฉย
จริงๆอ่ะจริงๆนะพี่จริงๆอ่ะมันคือแค่เป็นความคิดในใจ แต่ดันมารู้กันไวมันอาจจะแบบปรึกษากับพี่ส่วนตัวก็ได้ ใช่
ๆตอนแรกอะผมเอาจริงนะผม
เพราะว่าผมรู้ไว้พี่ถ้าเกิดว่าคนอื่นน้องๆในแก๊งคนอื่นรู้เนี่ย มันจะมีความแคลงใจแล้วว่าเฮ้ยเฮียมันไปเสียไม่ได้แล้วว่ะนู่นนี่นั่น มันควรจะคุยส่วนตัวให้เข้าใจกันก่อน มันจะไม่บานปลายแบบเนี้ยแต่ก็ถ้ามันเกิดมาแล้วก็คุยไปเลยนะครับตามเหตุการณ์
อืม
แล้วก็อย่างที่น้อง ผมก็มองว่าถึงน้องจะไปมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับแก๊งเรา
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นได้ยินน้องมันพูดอยู่ว่า ประมาณแบบแก๊งแบบของมีทุกอย่างแบบครบแล้วอะไรเงี้ยพี่อ่ะอยากให้ตัดปัญหา อันนี้พี่พูดตรงนะจะให้พี่ยังไงก็ตาม ไม่ต้องไม่ คือถ้าจะไปอ่ะ คือถามว่าแก๊งมันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้ต่อให้แข็งหรือไม่แข็ง แต่ พี่ยังไม่อยากให้แบบแก๊งแข็งแล้วแก๊งแข็งแล้ว ตรงนี้แข็งแล้วขอแบบไปเล่นที่อื่นอะไรเงี้ยเองไม่ต้อง มันมันทำให้แบบ
เข้าใจพี่มองพี่
เองไม่ต้องพูดดีกว่าแค่นั้นเองเองก็ เอาให้มันแบบพี่ผมอยากไปเล่นกับ พี่หรือผมแค่นั้นพอ เพราะแก๊งพี่ไม่ว่าจะแข็งหรืออ่อนหรือจะอะไรก็ตามสุดท้ายมันต้องยืนด้วยตัวเองอยู่แล้วอ่ะ นั่นแหละเองก็ลองดูเพราะพี่มองว่า ถ้าเองคุยหรืออะไรกับพี่ตั้งแต่แรกแบบเรื่องคายาหรืออะไรอ่ะพี่ไม่รู้ เพราะว่ามันแต่พี่มองวันนั้นอ่ะ พี่จับมันมาขังบ้านพี่ยังคุยกับมันอยู่เลย มันยังไม่ได้แบบมีแบบท่าทีหรืออะไรหรือพี่ไม่รู้ว่ามันคุยกับเองยังไงนะอาจจะเป็นแบบคุยกับพี่อาจจะไม่กล้า หรืออาจจะคุยกับพวกเองหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ สามคนที่พี่รับพี่บอกคือหนึ่งคายะ แล้วพี่ก็บอกกับเองใช่ไหมหรือบอกกับใครว่าถ้าใครอะเอาคายะมันเข้ามา แต่มันอะไปญี่ปุ่น แต่มันกลับมาหลังจากมันกลับมา มันไม่ได้มาที่นี่เลยแค่นั้นเอง ถามว่าสล็อตว่างไหม ถ้ามันอยากมาอยู่ตั้งแต่แรกอะมันก็ต้องรอ มันอยากเล่นกับพวกเองอะมันก็ต้องรอ แต่มันไม่ได้มารอไง มันไปโผล่เข้า SMD ไง
เข้าใจพี่
แค่นั้นเอง อันนี้คือปัจจัยหลักเลย พี่ถึงใครอยากอยู่กับพี่ พี่อยากให้มันอยู่ด้วยใจไม่อยากอยู่ด้วยแบบกูอยู่เพราะเพื่อนกูอยู่เพราะอะไรแบบเนี้ยมันอยู่กับไดมอนด์เฮดมันก็อยู่กับไดมอนด์เฮดแบบนั้นดีกว่า แค่นั้นเองง่ายๆน้อง
ผมมาอยู่กับน้องเกมนะน้องเกมมาแล้ว
นะ
โอ้โห
นั่นแหละ เองก็ลองไปคุยกับคายะ
ขอให้โชคดีในเส้นทางดีกว่า
คุยกับคายะมันดูว่าจะเอายังไง
แต่เมื่อกี้ไอ้เรื่องตีอะไรผมพูดเล่นนะพี่ผมยอมเล่น
ตีอะไรวะไอวิน
บอกจะไปตีเพื่อที่เอาคายะกลับมาอะไรเงี้ย
โอ้ ใจขยะอยู่นู่นแล้วอ่ะตีมา
ได้ได้ผมเข้าใจผม
ก็ไม่ได้
รู้อยู่แล้ว แต่นั่นแหละ
ไม่ได้หรอก
ตอนแรกผมแค่จากปรึกษากับท็อปกับพี่โลไอโลเฉยสอง
ถึงจะเป็น story มาแต่ใจน่า จะมาอยู่นี่ยากอ่ะถึงมามันก็ไม่เต็มร้อยอยู่ดี
พี่เกดเลขอะไร
เอาอะไรให้
เออเอา
อย่าสั่งเสียอะไรเยอะ
เอาอะไรนะ
ไอจินจะไปเข้าฮิโรชิออกคือออก
467อะไรล่ะ
ไอจิน
เออเป็นไงที่พี่ต้องใช้
กูเออ ว่าไง
ไอมอนกับผมจะไปยูซี่ครับพี่
ฮะ
อยากไป
ที่ไหนมันแตกไปตั้งงานแล้ว
เอ้ยเมื่อวันสองวันนี้เขาประกาศรับคนเข้าแก๊ง
รับคนเข้าแก๊งเข้าแก๊งอยู่ครับพี่
ฮะ ยูซี่อะนะ
อยากรันยูซี่ครับพี่
ไอสัตว์รอบที่แล้วกูยังไม่ทันตีเลยแตกไปแล้ว เดี๋ยวรอบนี้กูตีแล้วกันนะรอบแม่งลุมกู
ปากดีอ่ะปากดีอ่ะปากดีหลายรอบแล้ว
ผมขอคิดก่อนนะพี่เดี๋ยวผมให้คำตอบ
คิดอะไรน้อง ก็ที่เองถามมามันคือคำไอ้นี่เราไม่ใช่หรอแล้วพี่ก็ให้คำตอบไปแล้วแค่นั้นเอง แล้วพี่ตัดสินใจไปแล้วด้วยจริง
ตัดใจว่าไงพี่
ๆก็ในเมื่อเองอธิบายมาพี่เมื่อกี้นี้เองพูดมาทุกอย่างอ่ะมันเองจะมาตัดสินใจอะไรพี่ไม่อยากให้เองมานั่งพี่ฟังพี่บ่นแล้วเองจะมาเปลี่ยนใจอ่ะพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันแค่นั้นเอง อืม นั่นแหละก็ตามนั้นแหละน้องอย่างที่เองคิดตั้งแต่แรกเลย จิมจะนั่งอะไรมันจะคุยอะไรก็คุยดิเฮ้ย
ไม่คุย
เออกูก็คุยธุระอยู่ นั่นแหละ ก็ตามนั้นเลยน้องก็ไป ให้พี่โตเกียวหรืออะไรอ่ะเขาออกได้ จัดการเลยครับ
ได้ครับขอบครับพี่
ได้ได้ครับได้ครับ
ไม่แต่ผมจะขอพูดไว้หน่อยว่า สุดท้ายแล้วผมก็ยังมองที่เนี่ยเป็นบ้านผมเหมือนเดิมนะพี่ แบบเป็นแบบว่า แก๊งที่ให้โอกาสผมแก๊งแรกอะ แต่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่เข้าแหละว่า ถ้าแก๊งที่ผมมาอยู่แล้วเขาให้โอกาสผมมาผมก็จะตอบแทนอย่างดีแต่ผมก็แอบรู้สึก เสียใจตรงที่ผมทำอย่างเงี้ยพี่
ไม่เป็นไรน้องทุกคนอ่ะเคารพการตัดสินใจของเองเว้ยถึงมันจะผิดจะถูกอ่ะอย่างที่เองตัดสินใจไปแล้วอ่ะถ้าเองตัดสินใจเองคิดว่ามันถูกอ่ะมันก็ถูกแล้วเชื่อพี่สุดท้ายอ่ะเองจะมาแคร์ความรู้สึกคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกเองมานั่งแคร์ความรู้สึกเองมานั่งแคร์ความรู้สึกคนทั้งโลกอ่ะ เองจะสบายใจไหมล่ะเองตัดสินใจแบบไหนเองก็ทำแบบนั้นไปเลยแล้วเองก็เลือกเส้นทางที่เองคิดว่ามันทำแล้วมีความสุขดีกว่าเองอย่าไปแบบ อย่างนี้ไว้ยมันจะทำให้ตัวเองเล่นเล่นไม่สนุกด้วยพี่พูดตรงแล้วมันจะทำให้เองเล่นเกมไม่สนุกด้วย นะอย่างนี้ดีสุดท้ายอ่ะถ้าเองคิดว่าเองรักพวกพี่หรือเองอะไรจริงๆอ่ะ เออ สักวันหนึ่งหรือเองไปขอแค่แบบเองไม่ ให้ทำให้มันเต็มที่อ่ะเองอยู่นี่เองเต็มที่อยู่นู่นเองก็ทำให้มันเต็มที่อ่ะแค่นั้นเอง เออพี่ไม่ได้อะไรมากมายถามไปเต็มดีอะไรเงี้ยพี่ก็เคยอยู่พี่อะอยู่มา2 ปี 2 ปีกว่าแล้วเออพี่ก็ทำเต็มที่หมดอ่ะพอมานี่พี่ก็ต้องทำที่นี่เต็มที่แค่นั้นเอง เขาได้รู้ว่าเองอยู่ที่ไหนมันได้เต็มที่ที่นั่นเว้ย อืมไม่ต้องไปเสียใจเพราะสุดท้ายตอนที่เองอยู่เองก็ทำเต็มที่แล้วแค่นั้นเอง อืม ไปแบบไม่มีปัญหามันดีที่สุด อานาวินเชื่อพี่ ไปแบบเนี้ยดีที่สุดละอย่ามีปัญหาแล้วออกเลยดีแล้วที่เองอ่ะมาพูดแบบอย่างนี้ไว้แต่เองไม่ใช่เอาปัญหาแบบหรือสร้างปัญหาเพื่อให้มันมาทะเลาะเพื่อที่เองออกไปอ่ะพี่มองแบบนั้นนะมันไม่ใช่ลูกผู้ชายแบบเนี้ยถูกแล้ว
โอเคครับพี่
ครับ
ขอบคุณสำหรับโอกาสครับ
ได้ครับครับ ไม่เป็นไรน้องเนี่ยถ้าเหงาหรืออะไรเองใส่สูทสีขาว ยังมีเพื่อนมีพี่น้องอ่ะ
ยังไม่รู้เลยพี่ว่าเขาจะรับผมไหมแต่
เออ
ขอไปเป็นประชาชนก่อนชั่วคราวผมยังไม่ได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับผมพี่ผมยังไม่รู้เลยตอนนี้
ก็ลองดูว่าไอ้นี่มัน
ใช่
ใครนะคายะมันก็ต้องไอ้นี่ตัวเองอยู่แล้วเพราะสุดท้ายเองออกไปเล่นเพื่อมันอ่ะ แค่นั้นเอง พี่มองว่ามันน่าจะทำเต็มที่เพื่อให้ได้เองเข้าอ่ะ
โอกาสได้เข้า
อืม แค่นั้นเอง ลองดูลองดู
เดี๋ยวไว้พี่ครับ
ไม่พี่
ไม่ใช่กู
เจอกันไว้ครับเจอกันไว้
พี่ไม่ไปด้วยไปเลย
อย่าไล่นะพี่ไม่ชอบคนไล่
เจอกันไว้ครับ
หรือพี่จะไปยูซี่กับผม
และนี่มันไปไหนอะไอ้บอยอ่ะไอ้บอยเป็นไงมั่งวะลองถามดิต่อมาหน่อยดิว่ามันโอเคเปล่าวะหรือมันเป็นไงมั่งวะ
เดี๋ยวลองถามมาอีกทีพี่
เจออยู่พี่ผมเจออยู่อะแกบอกว่าแกก็เริ่มหายดีแล้วพี่ แล้วแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะกลับมาเนี่ยแหละเมื่อวานหรือเมื่อ2 วันที่แล้วนะผมเจอแกอะ
วันซืนป่ะเออน่าจะเมื่อวันซืนใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเจอแกอยู่ใน training อะ
จะเอาพาอยู่เปล่าบอยใช่บอยทับจันปะ
ละบอย
อืมนั่นแหละครับถามเลยนะพี่พูดตรงนี้จริงๆพี่ไม่อยากให้มีเหตุการณ์นะไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามา เพราะว่ามันมีแบบนี้ละเป็นเพื่อนกันหรืออะไรอ่ะมึงอยากไปเล่นกับเพื่อนอ่ะมึงก็ที่หลังบอกเพื่อนๆกันด้วยแล้วกันก็ไม่ต้องเข้าแก๊งแบบสักวันหนึ่งถ้ามึงแยกกันแบบเนี้ยพี่ไม่อยากให้มันคิดกันแบบนี้เว้ยไม่อยากให้ออกเป็นกลุ่มอ่ะดีนะที่ไอคอบบ้ากับไอโลฮานไม่ได้ตามไปด้วยอ่ะ
ถ้าออกเป็นกลุ่มมันจะเป็น feel เดียวแบบเหมือน
ยังด่ากิวไม่สะใจเลย
สวยพี่สวยพี่ท็อป
เอ้ยคนแก่เขาคุยกันคนแก่คุยกัน
ไอ้วายมึงใกล้มือกูนะ
พี่เกสเนี่ย airdrop บ้านเนี่ยแพ้ทุกวันเลยเนี่ยพี่จะแก้ปัญหาไงดี
แพ้ทุกวันอะไรเฮ้ยบ้านเราได้3 ลูกนะอย่านะ
เรื่อง airdrop บ้านไอ airdrop ไอ้นั่นน่ะพี่มองว่าเดี๋ยวพี่อาจจะจัดคนให้ใหม่ พี่จะจัดแบบถ้ามึง
พี่ประจำเลยป่ะ
ตีอาจจะเป็นแบบจริงพี่ไม่อยากค้าแบบมึงเก่งหรือไม่เก่งไม่อยากให้คิดแบบนี้แต่กูอยากให้แบบพวกมึงอ่ะหาตี้อ่ะ10 คนอ่ะให้มันชัวร์เล่นด้วยกันให้มันชินอ่ะแล้วกูจะเอากลุ่มที่พวกมึงจับกันอ่ะแล้วก็เอามาชนกันอ่ะแล้วเดี๋ยวจัดเงินรางวัลแบบในเนี้ยแล้วมึงซ้อมกันเรื่อยๆซ้อมกันเรื่อยๆแล้วก็มาชิงกันอ่ะมีอยู่4 กลุ่มอะไรเงี้ยแล้วถ้ามึงชนะ
ปัญหามันคนมันไม่เข้าพี่
มันเรื่องปัญหาคนไม่เข้ามันยังเคลียร์ฟาร์ลอตไม่เต็มที่เลยยังไม่ลงตัวเลยต้องเดี๋ยวพี่นั่งมานั่งเคลียร์ฟาร์ลอตแล้วก็เรื่องคนเข้าคนออกจัดให้มันตรงนี้ด้วยเพราะตอนมี story มันมีคนมาเข้ามาช่วยแล้วก็มันมีแบบไอ้พวกที่แบบ แวบๆเข้ามาอย่างเงี้ยมันจัดการได้อยู่แล้วพี่มองมันไม่ได้ยากอยู่แล้ว
น่าเก็บพี่เพราะว่าแก๊งที่มีบ้าน2 แก๊งเขาตีกัน มันก็จะลดทรัพยากรในการเล่นในดอก การผ่านนะพี่
ช้อน ชอนอยู่ปะ
ครับนี้
ของผมมาเจอพอเจอจะแพ้อาที่ว่าแบบปืนแม่งเขาเล่นกันดี
เข้าชิงทุกรอบเลยพี่แต่แพ้อา
ขาด ไม่รู้อ่ะผมมองว่าปืนเขาเล่นกันแบบ power กันดีจัดอ่ะ
พี่ว่ามัน
เลยไม่รู้ว่าจะอุดยังไง
พี่ว่ามัน airdrop มันตกสุ่มอ่ะพี่มองเราหนึ่งเลือกทำเลพี่ว่า timing อ่ะเราเล่นให้มันดีๆอ่ะเล่นกันแล้วมึงเล่นให้รู้ใจบางทีแบบ ยิงกันแล้วบางคนสองคนวิ่งเข้าไปก่อนทั้งที่คนหลังยังล้มอยู่อย่างเงี้ยมันก็มีส่วนเหมือนกันนะก็ลองดูเพราะพี่มองว่า
องค์ประกอบมันเยอะ
มันหลายอย่างเว้ย
ดูอยู่เดี๋ยวมันจะแก้ไง
ปืนเราอ่ะปืนเราเยอะมันถามได้เปรียบไหมมึงมันก็ได้เปรียบเอาตรงๆไหมถ้าพี่อยากเคยเล่นอยู่ที่โน่น ที่เก่าอ่ะพี่ก็เล่นแบบเนี้ยแหละแล้วเล่นอ่ะคือยิ่งมีปืนอ่ะมันยิ่งได้เปรียบปืนมันได้เปรียบไว้ถ้าเล่นปืนมึงเล่นปืนมึงก็อาจจะขาตายหละขาตายหน่อยเพื่อที่ให้ฟิตไปแล้วให้ไม้อ่ะไปหาซ้ำแบบเยอะๆอะไรเงี้ย
คือไฟอ่ะอาวุธที่สำคัญคือปืนด้วยพี่ ปืนถ้าอยู่ได้นานอ่ะโอกาสชนะสูงแต่ถ้ายิ่งโดนกดมันก็ต้องเราก็ต้องมีวิธีแก้แล้วว่าเราจะแก้
เขาต้องบอกพี่เกตเขาว่าปัญหาการเล่นมันไม่ค่อยมีหรอกนอกจากเขาเข้าขาแต่ทีเนี้ยเราพอเราต้องไฟก่อนนะพี่เกตกระสุนมันไม่พอพี่
ก็คือไม่ได้แจกเหรอ
แจกแต่มันไม่พอพี่
ไม่พอ
ไม่พอ
เข้าใจแต่ถ้ามึงเลือกเล่นกระสุนแบบเยอะมากเกินไปอ่ะ
มันก็จะผ่านเราไปเรื่อย
กับมึงกลายเป็นทรัพยากรมึงก็เสียเยอะมากขึ้นนะเว้ย
จริงๆว่าผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ปืนหรอกเอาจริงๆว่าเราก็ไม่ได้แข่งอ่ะ
เรื่องฝีมือปะมันไม่เกี่ยวที่กระสุนปืนเลยเว้ย กูเห็นนะอ่ะไงพูดเลยกูไปดูไอเจมาเล่นอ่ะไอเจอ่ะเอาไป10แม็กได้ยิงสามลูกอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันเป็นที่กระสุนปะ
เราเอา
บางทีมึงยิงเปิดบางทีกูก็ไปดูนะเอาจริงบางทีเล่นเปิดกันมึงเล่นเปิดกันมึงก็โดนเขายิงไปแล้วอ่ะ4-5ปืนยังไม่ได้เล่นเลยแล้วมึงต้องการกระสุนไปเพื่ออะไรสุดท้ายมันก็ต้องการฝีมือมากกว่าปะ เออสุดท้ายอ่ะเรื่องฝีมือมันจำเป็นจริงๆเลยเว้ย นั่นแหละเรื่องฝีมือบางที มึงเล่นปืนสองคนก็ได้แต่เปิดอ่ะปืนอ่ะมีอยู่5มีอยู่8กระบอกเต้งอ่ะเมื่อเอาปืน8กระบอกเปิดอ่ะ ไปเลยแจกเลยคนละสองแม็กก็ได้คือปืนเปิดนะมี12นัดมึงยิงฟิตยิงเสร็จเปิดให้ล้มหมด แล้วก็มันจะมี2คนอ่ะเล่นปืนขาตายไอ้2คนที่เล่นปืนขาตายต้องมีกระสุนเยอะๆอ่ะคือมึงต้องไม่เปลี่ยนไม้เลยอ่ะ มึงต้องเล่นปืนอย่างเดียวอ่ะคอยช่วยเพื่อนอย่างเดียวอย่างนั้นนะได้บางทีเล่นปืนเล่นไม้เล่นมีดมันไม่มีกลับกลายเป็นเขาเป็นมีปืนหลักอ่ะ เออมีปืนหลักอ่ะพี่มองว่ามัน ฮะ
ไอ้นี่เดี๋ยวจัดบ้านใหม่ด้วยนะ
เดี๋ยวให้นั่นแหละ
เคลียร์คนให้มัน
เคลียร์คนแล้วจัดบ้านใหม่กันเนอะแล้วก็จัดการบ้านใหม่
เอาแค่4บ้านพอ